อานับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับทางด้านของดิสมาฮามันครับเชื่อว่าซาดิโอมาเน่เนี่ยยังไม่ปังกับพี่เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะว่าเล่นผิดตำแหน่งหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นมาฟังกันหน่อยดูเหมือนยังไม่มีความสุขในถิ่นอาริอันส์อารีนาสำหรับซาดิโอมาเน่นะครับ ทางฝั่งของดิสมาฮามันครับอดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลและนักวิเคราะห์เกมชื่อดังครับก็บอกว่าซาดิโอมาเน่เนี่ยดูไม่มีความสุขนับตั้งแต่ย้ายออกจากทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลไปเล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิกในซีซั่นนี้ หลังจากที่มาเน่ครับเป็นตัวหลักให้กับทีมของเจเกนคล็อปมานานถึงหกฤดูกาลในที่สุดครับมาเน่ก็ตัดสินใจย้ายทีมออกไปหาความท้าทายใหม่กับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิก แต่ว่ามาเน่ครับเริ่มต้นได้ดีนะทำไปสามประตูจากสามเกมแรกในบุนเดสลีกาเยอรมนีแต่หลังจากนั้นเขาก็หายเงียบไปเลยครับยิงไม่ได้เลยอีกห้านัดถัดมา ทางด้านของยูเลียน นาเกอร์มันส์ครับกุนซือของไบเยิร์นก็ยอมรับว่ามาเน่เนี่ยต้องการเวลาปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่หลังถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่เจ็ดสิบครับของเกมที่ไบเยิร์นชนะบาร์ซ่าวันนั้นนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ ขณะที่ทางฮามันส์ครับรู้สึกว่ามาเน่เนี่ยดูไม่มีความสุขหลังถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ได้ถนัดเลย เราลองมาฟังคำพูดของฮามันส์หน่อยนะครับเขาบอกว่า เออเขาปรับตัวยังไม่ได้ผมเห็นเขาที่ลิเวอร์พูลตอนที่เขาเล่นตรงกลางน่ะซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งของเขา ตอนนี้เขากำลังเล่นตำแหน่งตรงนั้นที่ไบเยิร์นมิวนิกเหมือนกันเขาทำได้ดีที่สุดของตัวเองจากการเล่นด้านนอกเขาดูไม่มีความสุขเลยในสายตาผม ผู้เล่นคนอื่นๆนะอย่างรีรอยซานนี่จามามูเซล่าหรือแม้แต่ในเกมรับอย่างลูคัสเอนองเดสเนี่ยกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีใครพูดถึงซาดิโอมาเน่ผมว่าเขาดูโดดเดี่ยวแทบไม่มีส่วนร่วมในเกมเลยไบเยิร์นมิวนิกต้องลดช่องว่างตรงนี้ให้ได้ อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของดิสมาฮามันที่มีต่อซาดิโอมาเน่ในตอนนี้เพราะว่าเงียบเชียบไปเลยนะครับดูเหมือนจะไม่มีความสุขในตำแหน่งที่เขาเนี่ยไม่ต้องการจะเล่นแล้วผสมกับมันเป็นตำแหน่งที่เขาเนี่ยไม่ถนัดด้วยหรือเปล่าสำหรับซาดิโอมาเน่ครับตอนนี้ก็เลยยังไม่เปรี้ยงกับทางไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็ต้องมาตามดูฟอร์มกันต่อไปครับให้กำลังใจซาดิโอมาเน่กันด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ